เหตุการณ์หนึ่งนะครับที่ต้องเตือนประชาชนเลยแล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปจัดการซะนะครับคือ DSI เนี่ยไปบุกจับหนุ่มแสบเลยฮะเพราะว่ามีการโฆษณาผ่าน Facebook หลอกลวงประชาชนอ้างว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะให้เลขได้และตัวเขาเองเนี่ยบอกว่ามีเลขล็อกบอกทุกท่านได้นะฮะปรากฏว่าไม่มีใครเชื่อหรอกคุณทางหน่วยงานนะคือสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาเน้นย้ำอยู่แล้วไม่มีการล็อกเลขไม่มีใครที่จะมาบอกเลขล็อกได้ดังนั้นขอให้
ค่ะ ใช่
DSI เข้าไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มหน่อยนะฮะซึ่งเรื่องนี้อธิบดี DSI นะครับพันตำรวจโทกรวัฒน์ปานประภากรพร้อมด้วยพันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลรองอธิบดี DSI นะฮะแล้วก็ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพันตำรวจเอกบุญส่งจันทีศรีนะครับได้ร่วมกันแถลงจับกลุ่มนายจาตุรงค์พร้อมกับของกลางนะคุณบ้านพร้อมที่ดินเงินสด 5,500,000 บาททรัพย์สินต่างๆเนี่ยมีบัญชีธนาคารถึง33บัญชีนะคุณนะรถยนต์หรู BMW Z4 นะครับรถจักรยานยนต์ Honda Forza 350 รถจักรยานยนต์ Vespa อาวุธปืน9กระบอกแล้วก็เครื่องกระสุนปืนรวมถึงพระเครื่องนาฬิกาแล้วก็เครื่องประดับมีค่าเนี่ยหลายรายการรวมมูลค่าแล้วกว่า40ล้านบาทแหม่หลอกลวงกันจนรวยเลยนะคุณนะจนตัวเขารวยเลยนะฮะหลังสืบทราบว่าเป็นผู้ที่แอบอ้างชื่อของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหลอกลวงประชาชนด้วยวิธีการแบบนี้ครับบอกว่าได้รับเลขถูกรางวัลจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าเลขล็อกมาหวยล็อกเนี่ยนะฮะพร้อมที่จะบอกกับประชาชนนะครับโดยพันตำรวจโทปกรณ์นะฮะก็บอกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาร้องทุกข์กล่าวโทษต่อ DSI มาขอให้สืบสวนสอบสวนหาผู้แอบอ้างชื่อสำนักงานสลากว่าหลอกลวงประชาชนทั่วไปให้หลงเชื่อว่าสำนักงานสลากเนี่ยจะสามารถให้เลขรางวัลเลขท้าย2ตัวแล้วก็3ตัวก่อนวันออกรางวัลได้
ค่ะ
เป็นเหตุให้ประชาชนหลงเชื่อแล้วก็ได้รับความเสียหายนะครับต่อมาพบหลักฐานว่านายจาตุรงค์เนี่ยกระทำผิดจริงก็เลยนำหลักฐานขออนุมัติหมายจับในฐานความผิดฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสาภาพนะครับก็นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปควบคุมแล้วก็เอาของกลางเนี่ยยึดไว้ทั้งหมดตรวจสอบขยายผลว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยทำคนเดียวหรือมีขบวนการด้วยนะครับ
ก็สังเกตได้ง่ายๆ ถ้าท่านเข้าไปสู่โซเชียลท่านทาง Facebook ก็ตาม หรือว่าทางเข้าไป add Line เนี่ยที่ ก็จะมีการโฆษณาว่าสามารถล็อกเลข มี ตามที่ภาพที่เห็นนะฮะว่า สำนักงานสลากสามารถล็อกเลขได้ ตรงนั้นนะเป็นจุดย้ำเตือนว่าพวกท่านจะถูกหลอกแล้วนะครับ
ส่วนทางด้านของผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เปิดเผยนะฮะว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานสลากอย่างมากเลยทั้งชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือแหละครับการหลอกลวงในลักษณะแบบนี้เนี่ยเหยื่อจะถูกหลอกเอาเงินในจำนวนไม่มากนัก
ค่ะ
ทำให้เหยื่อบางรายเนี่ยก็ไม่อยากเอาเรื่องนะครับแต่ถ้าพอรวมๆแล้วคุณรวมๆแล้วเนี่ยโอ้โหหลอกกันเป็นหลักล้านนะฮะคือผอ.สำนักงานสลากบอกว่าอย่าลืมว่าการหลอกลวงผ่านทางโซเชียลเนี่ยสามารถชักจูงเหยื่อได้ทั่วประเทศ
อืม
ทำให้จำนวนเหยื่อที่หลงเชื่อเนี่ย
ค่ะ
มีจำนวนมหาศาลนะครับ
ผมคิดว่าคงทำมาสักเป็นปีแล้วนะครับเพราะเราเห็นจากทรัพย์สินที่เขามีนะฮะคงคิดว่าทำมาเป็นปีแล้วนะครับแล้วก็ทำง่ายไม่ต้องไปติดต่อกับใครเลยถึงเวลาก็ไปดูเงินในบัญชีมีโอนเข้ามาก็เอาเงินออกจากบัญชีมานะครับแล้วก็สาเหตุสำคัญคือผู้เสียหายเนี่ยเวลาถูกหลอกแล้ว อาจจะไม่กล้าแสดงตัวนะครับเพราะว่าเงินแค่ 700-800 บาท ก็อาจจะไม่สนใจนะฮะแต่พอเป็นหลักพันๆคนมาเนี่ยเป็นหลักร้อยหลักพันเนี่ยมันก็เงินจำนวนเยอะนะครับ
เนี่ยนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสืบสวนตัวผู้กระทำผิดคือนายจตุรงค์นะคุณตอนที่ไปบุกจับเนี่ย
ค่ะ
ก็ถามนะว่าเงินแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยได้เท่าไหร่ได้หลักอะไร 7 หลักหรือเปล่า8
อืม
หลักหรือเปล่าตัวของนายจตุรงค์เนี่ยปฏิเสธบอกว่าได้เดือนละแค่6 หลักหลักแสนเท่านั้นเอง
อืม
แต่ถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชื่อไหมไม่เชื่อนะคุณนะเพราะว่าน่าจะหลอกลวงคนมหาศาลในโลกโซเชียลและเงินเนี่ยมันถูกหมุนเวียนและเอาไปฟอกทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ครับทางผอ.สำนักงานสลากบอกว่าเม็ดเงินที่ผู้ต้องหาจะได้
ค่ะ
อาจจะมากไปด้วย
อืม
และผู้ต้องหาเนี่ยได้ใจด้วยก่อเหตุซ้ำๆก่อเหตุกันเกือบทุกงวดเลยทั้งนี้หากตรวจสอบทรัพย์สินที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถยึดได้แล้วนะฮะก็จะเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยก่อเหตุมานานหรือยังก็ฝากเตือนประชาชนบอกว่าอย่าหลงเชื่อเพราะทางสำนักงานสลากไม่ได้มีการล็อกเลขไม่ได้มีการบอกเลขก่อนล่วงหน้านะครับหรือมีการให้เลขตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใดเตือนกันไว้นะคุณนะใครมาหลอกคุณบอกว่าโอ้งวดนี้มีเลขให้
ค่ะ อย่าไปเชื่อ
อย่าไปเชื่อ
ใช่ค่ะ